ได้บ่ สวัสดีค่ะบนพี่น้องป้องป่ายทั้งหลายแหล่นะคะ วันนี้มากินข้าวแรงพี่น้องค่ะมากินข้าวแรง อันยังสละทิบเขาเดี๋ยวทิบเขาแม่มกป่าปลาผอ มกปลาผอพี่น้อง ยั่วยั่วคุณแม่มกนะคะ
เขาและเขาคาบแรกซะอยากกินแต่ก๋วยเตี๋ยวสองมื้อแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกินก๋วยเตี๋ยว หาอีโอปอไปเส้นสัญญาวันก็กินก๋วยเตี๋ยว
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
อืม
อืม ค่ะ
ได้อยู่พี่น้องวันสามสิบงานนี่แหละ ยั่วอีหลี
ร้อยร้อยงานบนบ่
ว่างานงานอีผัด งานอีผัดพันลอยงาน จัดบุญลอยวัน นะคะเอ้ยขอบอกสั้นพี่น้อง เมื่อนั้นเนาะขอ cover เพลงอันนั้น
โจเท่ๆ
เพลงจบแบบเท่ๆนะคะเพิ่นว่าเพิ่นว่าอย่างก็เรียนแบบบอก
อืมร้องร้องก็บ่ม่วน
อืมเราก็บ่ม่วน
อืม
เลียนแบบเขาเหรอ
ขออภัยพี่น้องนะว่าเรียนแบบเขา หีไม่มึง รู้จักจะบอก cover อีสัตว์ นะคะจ้า ขออภัยผู้คนที่บังเกิดกับ <laughs> มาเขาเบิ่งหน่อยสินะ อีผัดผัดนะคะและ YouTube เนาะมันมาเม่น
บ่ไงคันว่าร้องบ่ม่วนก็ติมาได้เดะว่าแบบแบบใดตรงไหน
อืม เราบ่มวนกับว่าเป็นหยางกับเขากับบ่ได้ลองมวน
อืมรับฟังคติชม
อืม ก็ให้คนอั่นมักฟังมักอิหยังเกาะ
อืม
อยากฟังเนาะ
คันมักผู้ใดลองมวนก็ข่อยก็ไปเบิ่งผู้นั้นค่ะทีมใดลองมวนก็ข่อยก็ไปเบิ่งค่ะ นะคะ มักผู้ใดลองและข่อยบ่ละข่อยละเนี่ยแน่ข่อยก็เออนั่นเราขอลองคือข่อยข่อยเป็นข่อย นะคะ
อุตส่าห์เข้ามาฟังเนาะ
ดิฉันก็ขอบคุณหลายๆที่ขอบคุณที่เขามาฟังนะครับว่าสามารถจะ ทำตัวเองหรือว่าให้ลองมวนถือใจอัน ทุกคนได้นะคะทุกคนขาขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะ
อืม
แล้วมันมีวัจภาพที่ใช้ตาบอด เขามีเงินอีสัตว์ ถ้าทุกข์แล้วมิมเลย ทุกข์ขึ้นมานี่เบิ้งบุจรพูน กี่เข่ายุกิสีกพูน แต่ไปขอห้ามใต้บ้านอยู่เป็นจะว่าบอกผู้นั้นผู้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ได้ใส่เขาบ่ได้อั่นเขาใส่หูฟังแหม
อืม
ตาบอดก็ได้คันแม่นตาบอดก็ได้
ถ้าบอกเขาก็มีเงินเขาเป็นระดับจังหวัดค่ะเขาเป็นงานจังหวัด ค่ะ
จะว่าตาบอดบ่
อืมมุ้ยบอกกระทรวงวัฒนธรรมพุ่น เขาจ้างกูค่ะ
กระทรวงตาบอด
อืมเช็คด้วย
บ่แม่นเนาะ
ถูกเครื่องไปเบิ่งของฟรี เนี่ยมาหาว่าผู้นั้นผู้นี้ พุ่นเปิดวิทยุอันท่านิ่นพุ่น
ขอบคุณที่มาคอมเมนต์
อืม เจ้าภาพที่ไหนครับอีกก่อนดำ จ้างอันกาถ้าบอดจ้างพึ่งน้อยมาซะเนาะ ถ้าเป็นงานศพแม่เจ้างานเจ้าเนี่ยคอยไปร่ำให้ฟรีเด้อไปบอกแม่เจ้าไปโหลด ช่วงที่อยู่มาตมิ่นเลยเด้อถ้าเจ้าตายเนี่ยคอยร่ำให้ฟรีคอยร่ำหน้าไฟพร้อมขอที่มาขอไปเลยสี่โลสิบล้อ
อืม เป็นมาเยอะ
คันแม่เจ้าคันบ่เจ้าคันเจ้าตายโหนขอรถมีโคขอโจกฝังเจ้าให้ฟรีพร้อมคอยบอกไว้ก่อน จำเขาไว้แล้วเจ้ามิ่นแล้วเจ้าทิมเบอร์โทรไว้เลย
อืม
เพื่อมืออื่นเจ้าตาย จะร่ำฟรี อืมที่เราเป็นพยานเด้อ
เอาอีบอร์ดไม่ได้
อืม ก็จะให้เขาโรเมโคหลังเงี้ยคนนี้ไปโจกหลุมฝังให้ สารแน่บ่มากับบ่ต้องเบิงนี่สมองนี่บ่ได้คือคือแต่ว่าเออคันสร้างกระเรือนนี้นี่คนฉลาดคนแม่เขาสอนมาดีเด้
คุณพัดพัด แอคเคาท์ก็บ่ใส่ชื่อเจ้าของเนาะหน้าก็บ่โชว์ขึ้นนะ
อืม
ยังมีหน้ามาเม้นอยู่ สาระแนมาก
เบิ่งหน้าหน้าคืออันบ่กล้าเอาเอารูปเจ้าของแล้วแม่หน้าเจ้าของคือเปลี่ยนปีเดี๋ยวบ่จันให้แปะแปะจ้ะบ่ได้บูลลี่ดอกคนอีสานถ้ามีความสุขได้เนาะ
นี่คือ
หืม
อะไร
หมกอีพัดค่ะมกปลาอันมกปลาพอพี่น้องมากินข้าวพี่น้องจะไปเสียได้ให้มันมวนมันก็สิแต่สั้นควันภาวะอยู่หั่นล่ะ
เดี๋ยวอั่นคลิปต่อคลิปนี้คันเกิดว่านางมาเม้นสิปักหมุดก็แล้วกันบ่ได้รู้ ปักหมุดคอมเมนต์ก็แล้วกันนะ
พาเธอหูจักฉันหน่อยไปนะฉันสามารถสืบได้นะว่าเธอเป็นใครถ้าว่าฉันเก่งบอกเก่ง
อืม
อย่านะจ๊ะสิบ่มีเงินจัดงานศพเจ้าของนะคะเธอจะบอกให้ฉันฟ้องเมื่อกี้หมาจะได้กูบอกไปก่อนฉันบ่ได้เป็นคนใส่ใส่ฉันเป็นคนเอฟเบลนะคะฉันบ่ได้ตอเหลหนักกล้องกำลังกล้องฉันเป็นคนเหมือนกันนะคะเพราะดิฉันก็เป็นตัวของตัวเองค่ะดิฉันไม่เฟกไม่ตอเหลนะคะ
ต่างเนาะหมกปลา
มันกันมันกันนัวอยู่
อืม
บ่ได้เอือกมันหมกมัน
มันทำให้
มันตัวใหญ่และตัวกับตั้งตัวบางงานป่า
เจ๊คุณเลยดิ
อืมนั่นนั่นเดืออยู่มาพี่น้องร้านเก่าร้านเดิมแต่มกป่าเนี่ยแบบมากินแต่หมองทองมันเหรอเนี่ย
มันบ่คือปลาสวายนะปลาสวายมันจะมีกินข้าวอันนี้ปลาอันนี้บ่ค่อยข้าวมันแต่บ่ข้าว
อันนี้มันบ่ข้าว มกอยู่หวานเลยเนี่ยมักหลายหนึ่งสมมติอีแม่เป็นหอยยานหมากินเนาะมันจะหอยไปให้คู่ว่า
เฮ้ยบ่กี่มื้อสิมีแพลนแบบทำบุญนะพี่น้อง
อืม
ใครสนใจก็ติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจนะครับ
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะก็ได้คือกันพี่น้องเขาเจลงทานนั่นมันบอกเฮ้ยอันวันวัดอันนั้นลงทานแล้วก็
น้องแสง
อืม อันนั้นเจลงทาน
แล้วก็จะเฮ็ดกับข้าวไปศูนย์อะไรอะไรโรงโรงโรงพยาบาลสนามเพราะเขาเคยเข้าไปอยู่แล้วพี่น้องคือมันลำบากจริงๆนะอาจจะซื้อพัดลมเข้าไปเสริมน้ำกันเลยเนาะจักสองสามตัวเนาะ
โรงพยาบาลสนาม ให้คนช่วยหลายไง หมายถึงว่าเขามีคนช่วย
อืม ถ้ามีคนซอยอะไรก็ซื้อพัดลมเข้าไปเพราะว่าผมจะทำกับข้าวให้ยังไปพร้อมนะคะอาจจะเป็นเสาแท่งแรงสิกับข้าวคือแบบนั่นแหละทุกคนกับทำที่คอยจมทุกมือล่ะ <laughs> จมทุกมือคอยเข้าใจเลย
อืม
แต่ก็ต้องคิดเข้าไปนะครับบอกอีพาน้ำแดงเห็นน้ำบุญน้ำมูแน่
เข้าใจเพื่อนมนุษย์ไงว่าบางทีเขาก็บ่อยากติดนะมันจำเป็นมันก็ติดมาตอนใดก็บ่รู้
อืม อย่าใจบาปหลาย
<chuckles> อีไผ
ภาษีไปนอนพิมพ์อยู่บ้านมันก็บ่ติดแล้วว่าให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่แล้วจะเบิ่งเจ้าของเถ่าในเพิ่นจูงควายไปไปป่าไปวัดอยู่หันไปตับไปวัดไปจังหันจูงควายจูงงัวไปหน้า
อืม
มันก็บ่ติดแล้วคนว่าควายมันบ่ได้เป็นพาหนะนำโลกมันคนมันเฮ็ดงานมันก็ต้องออกไปทำงานตลอดทุกวันเนาะ
อืม
ไปเซ็นสัญญาก็สิไปเซ็นเป็นเจ้าภาพอยู่งานศพอีพาด
<chuckles>
เอาไปท่าแล้วเลยกูเนี่ยอีใจบอดว่ามากันหนีว่ามีเงินจ้างฉันกันหนีแต่มาจอนซ่อนเบิ่งพี่แต่กินแล้วอยู่ฉันเว้ย
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตบ่
อืมมาจิงเงืด มันล่ำหนาไฟอยู่บ่หมด
อืม
กินกระเทยกูน่า
เพราะเราไม่เล่าอยู่ในเนาะ
อืม
เราจะเลย เงาบอก
อืม
วิดีโอคอลมาคุยไหม
อืม
สิราคาคัก
มาเลยจ้า
ขอเจอ
ขอเจอค่ะ
เคลียร์ใจพึ่งน้อย
อืม ที่นั่งบอกคักๆหนึ่งเป็นคือตั้งกูคักแถบ
อืม
กูกินจักรยานเหยียบตีนเพราะมันบอกให้อะไรบุ
ร้องเพลงม่วนเขาก็ว่าบ่ม่วนเพราะว่าบ่มักไงเขาไม่ชอบไง
อืม
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่
อืม ก็บอกให้ว่ามักแพ้กันไปเบิ่งผู้นั้น บางเทื่อนั่น คือข่อยเนี่ยข่อยสร้างข่อยบ่ได้เมียนด่าคนซุยสมหาเด้อแม่ข่อยบอกว่าจะไปด่าคนแม่ข่อยสอนได้พี่น้องข่อยบ่ได้หมายความว่าแม่เจ้าบ่สั่งบ่สอนเจ้าได้แต่ว่าข่อยบอกให้ฟัง
อืม แบบว่า
อืมบ่ได้ว่าแต่ว่าแม่ข่อยก็สอนว่าบางเทื่อกับยังไปว่างนี่แม่ข่อยด่าตลอดทุกข่อยจับปากแต่สิแม่ข่อยโทรมาบอกข่อยเลยได้ว่า เอออย่างที่พ่อเผาเนี่ยก็ปล่อยได้ก็ปล่อยโลดลูกลำลำไรจังซี่แม่แต่ว่าข่อยเนี่ยปล่อยมาโดนแล้วมันละกับเออมันก็บ่เศร้าเนาะ บางเทื่อก็ต้องเจอบ้างบางเทื่อบางทีด่าไปแล้วก็หายไปเลยนะบางทีก็หายไปจากวงโคจรเลย สม
ธรรมดาลงคลิปดีกว่าได้เงินไง
อืม
แต่เป็นประโยชน์นิดนึง
มาด่าจรวดด่าจะมีคอนเทนต์มาด่าหัวปอดเธออีพัด
พัดพัด
อีพัดพัด
พัดวี่
แล้วบางเถาก็เมียกูผมก็บึง ถ้าเป็นผู้เฒ่าก็คือติดตะกะป่วยว่า ลูกหลานบ่หักสิเนาะเอาความ ด่าโลด แล้วด่าฉันแน่มึงจะกินข้าวแซ่บก็อย่างไง
น่าจะมาเมนว่าไม่ได้ชื่อพัดนะคะชื่อแพทหนึ่ง
อืม
อืม
ด่าใครคะสิ
อืม
ดักไว้ก่อน
ดักไปก่อนกับอีแพทก็ว่ากันสิเป็นหยัง
อีพัดอีแพทเออ
กูด่าอืมอีบวดกูจะมาสิด่า
อืม
อีเพศ
รวมอืม อีพี่เพจ
อีพี่หลอก
นี่มันต้องเจอนะ เดี๋ยวฉันจะไล่สดในอันแฟนเพจไปติดตามกูเด้อพาเด้อแฟนเพจอันพี่น้อยคิวแตกแล้วกูจะไล่สดมาเหม็นด่ากูกูจะด่ามึงคักๆ
เมื่อกี้เวก็หึงมาด่าเธอน่ะ
ห่วย
คุณยังกระหือจะด่าออกกองอ่ะ
อีเจ้าภาพยังคือจะสปอยกันเหมือนกูปล่อยเอาไม่ตีบที่อยู่นะนี่นี่แน่กูว่า
มือเลย
มันเหม็นบามันอันหนามันผมไม่ได้เขาเจ็ดแปดหมื่นนั่นนะ
อืม
ไอ้มือแม่มันใส่ได้กว่า
มาดามสวีเดนมันยังกระหึ
อืมปล่อยอย่าด่ามาดามสี่คนว่า กูแหงด่าคัก
โอนแล้วนะเพิ่นว่า
อืมเอียมีหันเอียมีแหงด่าคัก
อืม
มันเลิศยังไง
มันตัวสั่งเรื่องว่าโอ้ยงั้นมาไล่สู้ขอเป็นแสนคนก็ไปย่องว่าโอ้ยขอบคุณแทนทีมงานนู่นนี่นั่น
อืม อืม
มาป่วนน่ะล่ะ
แต่วันที่เจ็ดจะไลฟ์สดให้ดูนะทุกคน
เงินเขาภาษีจะพอเจ็ดบาทอยู่เอาใส่มาแสน
จะไลฟ์สดอันให้ดูหน้าเวทีเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่เป็นเวทีกลางเราจริงๆเป็นเวทีกลางแล้วผมไม่ได้เจ็ดเด้อ งานฟรีนะคะใครอยู่สกลนครไปได้นะคะ
อืมก็งงจนไป กี่โมงเป็นต้นไป
มันเป็นงานตึกอันมันมันบอก
งานอะไรบอกหน่อย
งานเกษตรแฟร์นะคะเป็นงาน
งานวิถีชีวิตเกษตรกร
อืม
อืม
ก็จะมีเอามาของขายต้นหมอกต้นไม้พวกเอา
อืม
ณพิพิธภัณฑ์
มาขาย
แต่เก่าเขาจัดอยู่มอเกษตรเนาะ
ริมหนองหาน อืม
ครับเดี๋ยวเพราะว่า
มันคนละเกษตรหรือเปล่าเจออันนี้นะมันอ่ะมันอาจจะคนละเกษตรงานชีวิตเกษตรกรอะไรเกี่ยวกับแบบเกษตรกร
นี่
วิถีชีวิตเกษตรกรแต่ว่า
คนละแบบ
ว่ามึงลงอันนั้นเหรอมึงต้นตำลีลาเหรอ
เฮ้อ
มันมีส้มตำลีลาด้วยเนาะ มันมันก็เป็นมันก็เป็นเกษตรไปแหละแต่ซื้อซื้อเต็มมันเลยซื้อ
กูถามอยู่ว่าได้ได้ ได้เงินจากบาท ถ้าเงินรางวัลเยอะเนี่ยกูจะเอาอีตองไปที่เก่ากูเลิศขึ้นอย่างนี้
อืม
นะครับพี่น้อง นะคะน้องพัดนะ
คือจอมเย็น
เอานั่งล่ำข่อยอีเป็นใบหมอแค่นั้น
ใบอีหลีบ่หั่น
บ่ละ
บ่
มันบอกกล้าบอกไม่จะเออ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 มันก็มันก็เห็นน้ำจันนะเออเออคาราบาเป็นใบอีแม่บอกที่ตัวมันนอกมัน ไม่ใช่เดียน
อืม
อีตองเป็นหมอแค้นข่อย อันข่อยเอาไม่ให้มันบอกมันก็บอกเนาะเป็นอะไรข้าเมื่อนี้นะเออ
ที่จริงมื้ออีพ่อเนาะเฮาน่าจะเอามันมาเว้าเนาะเฮาเอามาลำเนาะสูตรเขาหั่นน่ะ
เออเออมันก็ว่าเนาะ โอ้มันเอานางลำนางลำนาฏศิลป์หมดเลยนะนั่นน่ะคือจบมาหมดเลย
อืม
เออมื้อนั้นเราน่าจะโคเข้ามาเนาะแบบแบบช่วงที่ยายคูบ่ได้เมือนะเพิ่นได้เบิ่งพวกนี้
อืม เออ
เออ
รำ
มันแต่มันก็มาอยู่นะแต่มันก็มันก็บ่เด็ดอันเขาบ่ได้บอกว่าเขาเปลี่ยนชุดไปบอมันสิ
ถ้ายังบอกเธอแล้วสั่นว่าอุ๊ยเสียดายเนาะอันนี้
อืม มันเลยบ่ได้มันบ่กล้าเว้าไม่มันคนเขินไม่มันก็บ่กล้าว่าเออมาข่อยก็เลยเว้า มันก็เล่นไปเลยบัดนี้อีเมลบัดนี้
คันเขารำเปิดงาน
ตื่นเช้ามาเบิ่งไลฟ์สด
แม่น
กูสิโตนเขาเนาะกูสิโตนมันเนาะว่าซั่นมันเป็นใบอีหลีบอกว่าซั่นกูหัวแต่บ่ขึ้นเนาะเออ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 มันว่า
เฮ็ดใหม่ก็ได้ตั่วเนาะพ่อเนาะมาบุญซื่อซื่อเนาะ <chuckles>
อืมเป็นก็สิเป็นหยัง ล่ำเองก็ได้เด้อ
บัดมีงานอยู่หนองแสงเนาะเต็มวงผึ้งน้อย
อืม
เนาะ
อืม
อยู่ไส
วัด
ตั้งเพื่อระเบิดแล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังให้นี่เนาะ
ไปดอกพี่น้องกินข้าวก่อนไม่อยากเบาพื้นคนไม่อยากด่าคนหลายกระดอกกระเดียบปะนั่น
พัดๆบ่
พัดพัดบ่อยฟังเรื่องในบริดา
พัดๆหรือแพดๆบุ
รับอันบางบางเรื่องแบบ
แบบว่า
คอมเมนต์คนอื่น
แบบว่าตั้งกองบุญอยู่วัดเลย
ก็ก็รู้สึกถึงจิตใจคนอื่นแหละกะ เขานึกถึงความรู้สึกของคนอื่นให้มันมากๆนะคะเวลาเขาบอกให้บอกกลับหรือเขาด่ากลับที่มันแรงกว่า
รับไม่ได้
รับบ่ได้
อืม
นะคะ สตินิดนึงเนาะพัดเนาะ เก็บแห้งไปยำเข่าซะเป็นจะไปฟันปลอมไปสั่น เดินแน่อีสัตว์ ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนด้วยนะคะ
คลิปนี้บ่สามารถลงแฟนเพจได้แน่ ขึ้นแดง <chuckles>